เข้าไปไหม เข้าไปไหม
ไปกับพี่ไหม
นี่ก็จะมารีวิวสวนแพะนะครับ
ไปไหม
ไปไหม
ไปไหม หรือว่าจะไปหาพี่บนเส้น
นี่สวนแพะนะครับ เดี๋ยวพาไปดูข้างใน
ไปไปไหม
เดี๋ยวพาไปดูข้างในกันเลยดีกว่า let's go
รออยู่นี่ นะโอเคไหม ไม่นานหรอก
นี่นี่นี่มานี่มานี่ นี่
อีโอ้ตกใจเลย อี
นี่เข้าไปได้ใช่ไหม
เข้าไปได้
น้อง ไปส่งน้องก่อนได้ไหม
น้องรออยู่นี่แหละ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
เชื่อเด้อ
เดี๋ยว เดี๋ยว หันมามองหน่อยดิ อันนี้อันนี้อันนี้
ชื่อให้มาแล้ว ชื่อว่าสุดหล่อไป
เนี่ย เข้ามาหาหน่อยดิ อุ้ย นี่นี่ มีเยอะเลย เย็ด กี่ตัววะเนี่ย
คุณทำไมไม่ล็อกด้วย
นี่ ฝากล็อกให้หน่อย
อุ้ยล็อกให้หน่อยล็อกไม่ได้ ล็อกให้ดีๆด้วยอย่าแกะออก น้องเกือบหงายหมา เมื่อกี้น้องเด็กตัวเล็กมากดูน่ารัก
นี่ตัวเล็กตัวเล็ก นี่ก็เป็นตัวเล็ก เดี๋ยวเข้าไปดู
ข้างในไปดูตัวใหญ่กัน
โอ้ โคตรเยอะเลย
สวย ว้าว
อืม
ว้าวไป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 หาลูกกู นี่คือลูกคนสวยนะคะ
เฮ้ย
ชื่อว่าชมพู่
ตัวขาวเหรอ
ลูกสาวหรือลูกชายตัวใหญ่ส่งตัวใหญ่ดิ
เต็มเลยอะ
ลองส่งตัวใหญ่
Hi baby
ตอนมืดมืดดึกดึกมันก็ขึ้นมานี่แหละ
baby baby วิ นี่ตัวขาวมีไอ้ตัวขาวด้วย กลัวแสงเหรอ นี่
เฮ้ยหันมาดูนี่หน่อยสิ
นี่ไอ้แจ็ค ไอ้แจ็คตัวเล็ก
ดึงอันนั้นตัวเล็กกว่า
นี่ ไอ้นี่ตัวขาว เฮ้ยนี่นี่ไอ้ตัวใหญ่
ดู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 
เฮ้ยมีตัวดำด้วยเหรอ
ดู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  ดูบาลูอู อู
ไฮ
ไปปล่อยมันไปปล่อยมันไป
วิตัวนี้สวย นี่ ลูกวะ ไอ้แจ็ค
ลูกเจ้าห่วงลูก อ้าว
ไอ้แจ็ค
จับทีเดียวไม่ให้จับ
ไอ้แจ็ค
จากที่เดียวกระโดดโลดเต้น
นี่ โคตรเยอะเลย เฮ้ยมีตัวเล็กด้วยตัวจิ๋ว นี่
จิ๋ว แม่มันนะ
<laughs> ค่อย
สวยสวยมานี่นะสวยสวยสวย
ระวังมันตกใจ
อ้าว
ไป
เข้าคอกเฉย เฮ้ย ลูกสวย
<laughs>
แล้วก็มีตัวที่ชื่อมาม่าด้วย
ชื่ออะไรมันมีเยอะเกินอ่ะดูเต็มอ่ะ
มาม่ามาม่า
เฮ้ยแต่เราชอบตัวไหนอะ
สรุปว่าหนูชอบตัวนี้
ไอตัวใหญ่มันนี่หน่อย
หนูชอบลูกรักหนู โตแล้วเออ
มันมืดไปหน่อยนี่
ยาวหาพ่อ
ค่อย
อะไรมาดมหลัง
ๆค่อยๆ
พี่ดูให้หน่อยว่าอะไรมาดมหลังฉัน
ดูดูแพะเต็มเลยอ่ะ อื
ว้าย
ม นี่ปะ
น้อง
เดี๋ยวไปรอข้างล่างนะ
แม่พวกเรา ยังขโมยแพะไปอีก พวกเราขโมยแพะ
เยอะเกินอ่ะ
พวกเราขโมยแพะไป
เยอะจนไม่ไหว สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วย สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน
คิดกู
แล้วเจอกันใหม่นี่ ชอบไหมตัวใหญ่ บ๊ายบาย
สมน้ำหน้ามัน